สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็นั่นแหละนะครับเราในวันนี้สำหรับในชุดสรุปก็หลุดก็พลาดไปนะครับเนาะเออสูตรที่ไม่คิดว่าจะมาก็มานะครับ สูตรที่คิดว่าจะเข้าก็ไม่เข้า สูตรที่คิดว่าจะหลุดก็ไม่หลุดนะครับเนาะอ่ะก็สำหรับในคลิปนี้ก็มาดูกันนะครับ เรามาดูในสูตรเลขเหมือนห้าเนาะเสียดายนะครับเนาะแต้มเดียวเองนะอ่ะสูตรนี้ตามกันต่อนะครับแล้วมันก็ไปออกคล้ายๆกันกับ คล้ายๆกันกับในปีห้าเจ็ดเนาะเนี่ยที่มันเลขออกมันเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ย นะงวดก่อนก็เป็นหกเก้าก็มาหกเก้าเหมือนกัน วันนี้เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย ก็มาเหมือนกันนะครับเนาะ เออตรงๆเลยเนี่ยงวดงวดที่แล้วก็หกเก้าเหมือนกัน วันนี้ก็หนึ่งห้าเหมือนกันเนาะแต่เป็นสลับบนนะครับสลับล่าง อ่าเดี๋ยวมาตามตรงนี้ด้วยเป็นในที่ในเลขเหมือนห้านะครับ ก็มันจะมีนะครับช่วงในปีหกห้าแล้วก็ปีห้าแปดนะครับมันจะออกคล้ายๆกันนะครับเนาะเนี่ย ศูนย์ในหลักสิบนะครับมาสองงวดติดแล้วก็มาที่ในหลักหน่วยก็เลขออกแบบนี้นี่ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเนาะนานๆนะครับหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับที่ออกในแบบเนี้ยมันเหมือนกันแถมยังในสองตัวล่างในฝั่งเนี้ยนะครับมาเป็นตัวเด่นในฝั่งนี้ด้วยนะครับแถมยังมาล่างด้วยนะครับเนาะเนี่ย เจ็ดเก้ามีมีในงวดนี้แหละนะครับที่ไม่มานะครับเนาะในตัวเด่น เนี่ยแล้วก็ห้าสามเนี่ยอันนี้ก็มาทั้งห้าทั้งสามเลย นะครับเนาะมาทั้งล่างทั้งบน แล้วก็ห้าห้านะครับเนาะในงวดที่แล้วเนี่ย ก็มาล่างเนี่ยส่วนมากจะมาล่างนะครับมาล่างเยอะแล้วก็งวดล่าสุด นั่นแหละนะครับเนาะก็ ออกนะครับไปในที่หก ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับก็ต้องเน้นแล้วนะครับเนาะ น่าจะสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่าเนาะ ครั้งก่อนก็เข้าแล้วก็มาหลุดเข้าแล้วก็มาหลุดเนาะเออนะครับงวดที่แล้วหลุดนี่งวดงวดวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับ ล่างก็เป็นในที่หนึ่งห้าเนาะอืม อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็มาในเด่นล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับในที่ห้า ก็มาล่างเนาะอืมอ่ะเนี่ยครับมาดูในปีห้าแปดนะครับช่วงล่าสุดในฝั่งนี้ นะครับก็ มีห้าไหมนะครับรู้สึกว่าจะไม่มีห้าแล้วเนาะนะครับก็ออกนะครับไปในที่ใน สองห้าสี่ ศูนย์ ศูนย์สี่นะครับแล้วก็สามสามเนาะ อ่า นั่นแหละนะครับเนาะ ก็หรือว่าจะเหมือนในงวดที่เป็นห้าห้าเนาะ เนี่ยมาห้าตัวเดียวเลยหรือว่าในงวดนี้สามสามเนี่ย หรือว่าสามนะครับวิ่งสามไปเลยเนาะเออนะครับในงวดนี้เนี่ยมันก็คล้ายกันเนี่ยมีห้ามาล่างสามงวดติดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับห้ามาล่างสามงวดติดเนาะ อืมก็ น่าคิดนะครับเนาะน่าสนใจอยู่เด้นะครับอ่ะลองลองนำไปจับไว้นะครับสามนะครับเด่นสามตัวเดียว ถ้าว่าจับที่เคยจับอ่ะนะครับ แต้มเดียวนะครับเนาะแต้มเดียว แต้มเดียวเองนะเกือบไปแล้วนะครับเนาะ หนึ่ง ศูนย์หกนะครับหนึ่งห้า อ่ะโอเคนะครับก็ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เด่นเมื่อกี้นะครับก็เป็นสามเนาะ อืมนะครับงวด ที่เป็นห้าห้า อันนี้เป็นห้าเจ็ดห้าห้าผมให้ไปเพิ่มแต้มเนาะ ห้าห้าให้ไปเพิ่มแต้ม อันนี้ ก็ลองเพิ่มแต้มเนาะนะครับ เพราะว่าในห้าห้าครั้งนั้นอ่ะผมเขียนเพิ่มแต้มไปนี่มันก็มาทั้งห้าทั้งหกเลยอาจจะเป็นสามสามในรอบนี้เพิ่มแต้มไปก็นะครับก็เป็นสามสี่นี่เนี่ยห้าหกเนี่ย สามสี่เนี่ยเนี่ยอาจจะเหมือนในงวดที่มันห้าห้าก็ได้นะครับเนาะอ่าก็คือ วิ่งสามกับสี่โลดเนาะในงวดนี้ นี่แหละนะครับเอาหกคู่พอนะครับหรือใครทุนเยอะก็ลองลดแต้มเพิ่มแต้มไปอีกนะครับถ้าจับแบบเดิมก็คือเราจะนำในที่ในหลักสิบ นะหลักสิบบนนะ ครั้งก่อนก็เอามาเป็นสามนะครับนี่ลดแต้ม เป็นสองเพิ่มแต้มเป็นสี่ ครั้งล่าสุดก็นำศูนย์มานะครับ ลดแต้มนะครับจากศูนย์ก็จะได้เก้านะครับ แล้วก็เพิ่มไปเนาะจากศูนย์นี่ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้ในที่ในเก้าศูนย์หนึ่งเนาะสำหรับในที่ในหลักหน่วยก็สามศูนย์อ่าสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งอืมงวดที่แล้วตรงเลขดังงวดนี้จะมาไหมนะครับหรือเป็นในสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับก็ลองดูนะหรือใครทุนเยอะก็ลองลองลดแต้มไปนะครับเป็นสามแปดก็ได้อืมงวดที่แล้วดังเยอะนะครับแต่ผมว่าก็มีโอกาสนะลองลองลองติดไว้แล้วกันนะครับในที่ในสามแปดนะใครทุนเยอะ นะครับสามแปดกับสี่แปดออกยากนะครับเนาะออกยากเหลือเกินนะแต่บางทีออกยากมันอาจจะออกก็ได้นะครับเนาะแล้วก็อาจจะเพิ่มไปสามสองก็ได้ สี่สองนี่ ใครทุนเยอะก็ลองลองนะครับติดไว้แล้วกันนะเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับถ้ามันจะมาบนหรือมาล่างนี่ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นล่างแหละนะครับเนาะเพราะว่าครั้งก่อนมันเบิ้ลมันก็เป็น ล่างเนาะ อืมแต่ครั้งก่อนจับไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวลองดูครั้งนี้ ห้ามันมาห้าศูนย์ สองหนึ่ง เจ็ด เจ็ดหก อืม ก็ เราลองใช้ในเหมือนในสูตรยี่สิบปีก็ได้เนาะแต่ผมไม่ค่อยได้ทำให้แล้วสูตรยี่สิบปี อ่ะนะครับก็นั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็น อาจจะเหมือนในครั้งที่แล้วนะครับก็ อันนี้ลดแต้มเนาะ อ่าเป็นสี่เป็นเจ็ดหกเป็นสี่ สี่สาม สี่สามอ่ะก็ก็ยังใกล้เคียงนะครับงวดนี้ผมว่ายังไงเนี่ยสี่กับสามมาแน่นอนนะเพราะว่านำหลักหมื่นเนี่ยนะครับ นำหลักหมื่นกับหลักพันเนี่ยจับบวกกันเนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยมันก็มาในตัวเด่นแทบทุกงวดเลยนะครับเนี่ย แปดบวกกับสี่ก็เป็นสองเนาะเพิ่มแต้มไปเป็นสามลดแต้มมาเป็นหนึ่งเนี่ยก็มาหนึ่งเนี่ย เนี่ย แล้วก็มันตรงเนี้ยมันก็มาชนในตัวเด่นฝั่งเนี้ยหนึ่งบวกกับสามก็จะเป็นสี่นะครับเนาะนี่สี่ลดแต้มมาก็เป็นสามเพิ่มแต้มไปเป็นห้า อ่ะนี่แหละก็ ลองลองดูนะครับเนาะแต่ยังไงเนี่ยงวดนี้นะครับติดเด่นสามนะครับแล้วก็ในที่ในเด่นสี่ไว้นะครับแล้วก็ไปดูในตรงเนี้ยอ่าเผื่อมันจะออกเหมือนกันอีกนะครับ นี่แหละ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นในนะครับเลขเหมือนตัวนี้นะครับเลขเหมือนตัวเนี้ยนะครับก็คือจะนะครับ เนี่ยมันมันมันหลักหน่วยเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย ช่วงในปีห้าเจ็ดเนี่ยห้าเจ็ดกับปีห้าหกห้าเนี่ยหลักหน่วยมาหน่วยหน่วยล่างมาหน่วยบนหน่วยล่างมาหน่วยบนนะครับแล้วก็อันนี้มันออกเก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่งเหมือนกันอันนี้มันออกแปดสามก็แปดสามเหมือนกันนั่นแหละก็เลยนะครับมันเหมือนเหมือนกันมันน่าจะออกคล้ายๆกันนะแล้วก็งวดนั้นนี่หลักหน่วย นะครับก็เป็นสามเหมือนกันเลยนะครับสามบนแล้วก็มาในงวดถัดมานี่นี่ออกเหมือนกันเลยนะครับหกเก้า แล้วก็ในงวดถัดมาอีกนะครับก็ได้แหละนะครับออกหนึ่งศูนย์ หกนะครับหนึ่งห้าเนี่ย แต่รอบนั้นนี่นี่ หนึ่งหกไปบนเนาะเออมาสองตัวเลยนะครับเนี่ยเด่นหกนะครับแล้วก็เด่นหนึ่งเนี่ย แต่จับดีๆนี่ก็ไม่แน่นะครับเนาะอาจจะสามตัวก็ได้ อ่ะลองมาดูในงวดล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็ใครไม่ถูกในงวดที่แล้วก็ขอให้ถูกโชคดีกันในงวดนี้แล้วกัน นะครับปีห้าเจ็ด ก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นด้วยนะครับก็ดีนะครับเนาะ หนึ่งหนึ่งสิงหา หนึ่งแปดสองสามห้าสี่สี่ สี่สี่สามห้า สามห้าสี่สี่อ่าแล้วก็ สี่ศูนย์เก้าเก้าสี่เออน่าสนใจนะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วผมก็ชอบเหมือนกัน นะครับงวดถัดมาจากงวดนี้นะครับ ก็ออกไปในที่ใน สี่ศูนย์ เก้าเก้าสี่ อ่ะนี่แหละหรือว่ามันจะออกเหมือนกันคล้ายกันอีกนะครับหรือมันอาจจะไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่ในหลักสิบมันอาจจะเหมือนกันหรือหลักหน่วย บนล่างมันอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ที่เห็นเมื่อกี้นี่มีสี่เก้าเนี่ย หรือว่านะครับ หรือว่านะครับ อัดไปหนักๆเน้นๆนี่สี่ศูนย์นี่ สี่ศูนย์แล้วก็สี่เก้านี่ ไม่แน่นะครับเนาะงวดนี้นี่ คนดวงคนจะถูกซื้อสองคู่นี้แหละนะครับเนาะผมเลยสิซื้อกันละนะครับ อ่ะลองดูนะครับลอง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 ติดไว้สองคู่นี้เนี่ยเนี่ยมันก็บังเอิญมาชนกันเลยนะครับ เออเผื่อมันจะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับหนึ่งห้าเนาะแต่ตรงเนี้ยมันไม่มีหนึ่งห้าเนาะ อืมแต่มันก็ดูๆแล้วมันก็ใกล้เคียงนะครับแต่ในงวดนี้นะครับตรงกันเป๊ะๆเลยนะเออเนี่ยสี่เก้าเนี่ย หรือจะซื้อศูนย์เก้าเนี่ยตามแบบนี้เลย สี่ศูนย์เก้าเนี่ยหรือจะซื้อสี่ศูนย์เก้าเลยนะครับ งวดนี้นี่สามตัวนี่ ก็ไม่แน่นะครับเนาะ เอออ่ะก็ลองลองนำไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับเนาะอ่ามีสลากดิจิทัลก็เข้าไปกดซื้อกันได้นะครับนี่แหละนะครับเนาะเลขเหมือนที่มันออกเหมือนเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเนาะก็ เนาะเสียดายนะครับเนาะเลขที่ จับไว้นะครับไม่มาเลยเก่งไว้ไม่มาเลยเนาะนะครับเก้าสองนี่เก้าสองสองเก้ายิ่งเก้าศูนย์อีกเจ็ดศูนย์อีกนะก็ขอให้มาแล้วกันเนาะในงวดนี้นะครับเนาะอ่ะก็นี่แหละลองลองนำไปดูเพิ่มเติมกันอีกนะครับแต่ที่แน่ๆแหละติดสามไว้นะครับเน้นเน้นเน้นสามไว้นะครับยังไงก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าจะใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนี่ก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยด้วยเนาะอ่ะใครอยากได้แนวทางไหนสูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ